สวัสดีครับ มาพบกับ มาพบกัน อี พี สอง นะ เกือบจะโอเคแล้วนะครับ เกือบจะเสร็จแล้ว แล้วต้องคลายตรงนี้ คลายตรงนี้ ออกนะครับ เพราะว่ามันไม่ถึงรู ห่างรูนิดนึงนะครับ ขันตัวนี้แน่นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวค่อยหาสีมาพ่นทีหลังนะครับ ตรงนี้ คัด คันคัด พี ที โอ นะครับ ไม่โดนนะครับ ไม่โดน สบายสบาย เราต้องคลายตรงนี้ก่อน เพื่อจะให้มัน เพื่อจะให้รูมันถึงนะครับ นี่ คลายเกลียวตรงนี้ โอ้ย โอ้เหยียบตากไฟ อ่ะ โอเคครับผม เรียบร้อย แต่ยังมาท่านขันล็อกครับ ไม่ต้องไปขันล็อกตรงนั้นอีก ตรงที่เรายืดออกมาเมื่อกี้ครับ เดี๋ยว ลอง ทดสอบกันก่อนครับ ทดสอบ
ต่อไปแล้วเหรอ
โอ้ แม่ แม่ นิ่มปันรถไหมเลยวะ โอ้โห มาลอง มาลอง นุ่นเคยขับ นุ่นเคยขับ ตอน ตอน ตอนที่ไปไถนาครับ มา มา ทดสอบ ทดสอบ
เฮ้ย
เป็นไง
ได้ได้ได้โอ้มือก่อนนะ
เออ อันนี้เป็นไง
เฮ้ยเหยียบไปเลย
สบายสบาย
แต่ก่อนเนี่ย
เออ
เหยียบไปเลย อ๋อได้อยู่ได้อยู่
นิ่มอยู่เนาะ
อืม
นิ่มแล้วล่ะ
สมกับที่รอคันน็อตเป็นชาติอยู่
อืม โอ้ย มันฝีมืออยู่แล้ว เดี๋ยวค่อยไปหาสีมาพ่นครับ
แต่ก่อน
โอเค
แต่ก่อนขับจนปวดน่องขาขนาดขับแป๊บ
เอา
ๆโอ้ยเจอจานมากเดี๋ยวเยี่ยมให้เดี๋ยวเยี่ยมให้เดี๋ยวเยี่ยมให้
อืม ไปไปไป
อันนี้เราก็จะมาขันน็อต ตรงนั้น
ที่เราคลายออกเมื่อกี้
นี่นะคะ โอ้ย
เป็นน็อตเบอร์แปลกๆนะครับ เบอร์สิบหก เบอร์สิบแปด จังสิ
แน่ไม่เห็นแต่ไปฟังว่ะ
อืม สุดแล้วเนาะ น็อตบันไดเบอร์อันนี้เบอร์สิบแปดอันนี้เบอร์สิบหก หากุญแจสิคันกับบ่มี
เป็นหยังคาดเก่ามันคือแข็งแรงแท้ ฮะ
ขามันสั่นนี่
แล้วอันนี้คืออันนี้คือแปลงแปลงจั่งใด
ก็ต่อ
ต่อขา
ใช่ ไม่ต้องใส่มั่งบันได
ใส่ หาคนขาสั่นขึ้นดิ
ก็เหยียบตรงนี้ เหยียบตรงนี้เหยียบตรงนี้
บ่ บ่อยากเหยียบบันได
คนขาสั่นนี่คือผู้ใด แม่ แม่ มาเหยียบเบิ้ง มาเหยียบเบิ้งมาเหยียบเบิ้ง กันบ่ขึ้นสิถอดออกขึ้น เอาสิหายแล้ว
เฮ็ดอันนั้นปุ๋ยเสร็จแล้วติ
หืม
เฮ็ดแนวโรยปุ๋ยเสร็จแล้วติ
เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะทาสี ฮะ นี่มันนี่มันก็มาลองเหยียบเบิ้ง โอ้ย เริ่มหากุญแจกันเนี่ย อันนี้เบอร์สิบหกลงโขกว่าจะใส่หมู เอาแบบรวมๆอ่ะ
ไม่ชอบแบบฟิต
เอาแบบง่อยทีเดียวหลุดปัว
ๆอันนี้อันนี้ซื้อมาจากใดนะสารคาม
ใช่ สารคามน้ำบ่ต้องมีท้องเสีย
ปวดท้องอีกแล้ว เป็นหยังน้อ
เจ็บขี้
บ่แม่น
แมน
มันจุกไหม จุกเสียดแน่นในท้อง สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วล่ะ ยาธาตุตัวไหนก็ได้
ยาธาตุน้ำดำ
บ่ มันกินยาก
อะไร
ยาธาตุน้ำดำมันกินยาก
เอามีเหรอ
นี่ดิ
ว่าเล่น
<laughs> โอ้ย เศร้าขันแหน่เถาะ ขันลีลาขันเล่น
โอ้ย
ขันหัว ขันเข้าขันออกอยู่
ขันเข่าขันออกเนี่ยขันเข่าดิเนี่ย เฮ็ดบ่เป็นยตีเลยนะวะ
อุ้ย เฮ็ดเป็นโพดประสาขันน็อตอ้วน
เอาออกไปลองเด้อ นี่บ่เข้าใจบ่นี่
เดี๋ยวลองอยู่ไส
นี่ขี่เดินหน้าถอยหลังอยู่นี่
เอา เป็นจั่งใดเป็นจั่งใด
สบาย
ลองลองอันนี้คืองานลองเหยียบเหยียบเหยียบ เฮ้ยเดี๋ยวเขาต
<laughs>
ก
ลองขับดิ เดินหน้า
กลับไปใส่
เดินหน้าถอยหลังอยู่ตัวนี้แหละ เอาครับเดี๋ยวให้เจนุ่นลองครับ บ่ต้องเหยียบสุดก็ได้ เออเหยียบซ้ำนั่นแหละ เป็นไงนิ่มกว่าเก่าบ่ นิ่มบ่ เบรกเบรก เหลือแปลงขาคันเร่งครับทีนี้ อ่า <laughs> <laughs> นิ่มนิ่มครับ นิ่มก็เก่าหลายครับ ต่อไปต่อมาประมาณ ผมก็กล้าบ่ถึงเนาะ ประมาณสิบ สิบห้าเส้นครับ ประมาณสิบห้าเส้นน่ะ ต่อ บ่แม่นบ่อ่าเล็กเล็กนี่บ่แม่นต่อจากหมองเก่าเด้ครับนี่หมองเก่ามันอยู่นี่ก็ซ้ำว่าต่อจากนี้ ต่อจากนี้ลงมานี่ประมาณสิบ สิบเส้นครับ บ่หลายครับสิบเส้น ต่อจากหูเก่านะครับของหูเก่ามาลงมานี่สิบเส้นแต่ว่าหมองนี้คือขันให้มันให้มันล็อกบ่ให้มันโยกนะครับเจาะหูทึ่ง ไป โอ้ย นิ่มแล้วครับบัดนี้ สุดจัดสุดจัดอ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ